Good morning, everyone. Welcome back to English class. Today we are going to learn about this, that, these, those. สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูซิงจะมาสอนการใช้ this, that, these แล้วก็ those ไปดูกันค่ะว่าใช้ยังไง This, these ใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้นะคะ มีเพียงแค่หนึ่งอย่างเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะว่าใช้ยังไง This is a bus. This is a bus. That, that ใช้กับสิ่งที่อยู่ไกล และก็มีเพียงหนึ่งอย่างเช่นกันค่ะ ตัวอย่างเช่น That is a candy. That is a candy. These, these ออกเสียงยาวๆนะคะ These ใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้ แต่สิ่งนั้นมีจำนวนสองชิ้นขึ้นไป เช่น These are umbrellas. These are umbrellas. Those, those ออกเสียงยาวๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าใช้กับสิ่งที่อยู่ไกล และสิ่งนั้นมีจำนวนสองชิ้นขึ้นไปนั่นเองค่ะ Those are sandwiches. Those are sandwiches. เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูดีกว่าค่ะเด็กๆ ดูจากรูปแล้วนักเรียนตอบอะไรดีคะ นกหนึ่งตัว ลูกศรชี้ใกล้ซะด้วย Good job เก่งมากๆค่ะ ตอบ this. This is a bird. This is a bird. ต่อไปเลยค่ะ มีปากกาสองด้าม แต่ลูกศรชี้ใกล้นะคะ แสดงว่ามีสองชิ้นขึ้นไป ตอบอะไรคะ Good job. These. These are pens. These are pens. เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ มีกระเป๋าหนึ่งใบ แต่ลูกศรอยู่ไกลไกล เพราะฉะนั้นจะตอบอะไรดีคะ Good job. That. That is a bag. That is a bag. เก่งมากค่ะ ข้อสุดท้าย พัดลมสองตัว ลูกศรอยู่ใกล้เหมือนเดิม แต่มีจำนวนสองชิ้นนะคะ ตอบอะไรคะ Good job. Those. Those are fans. Those are fans. เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบนะคะ This ออกเสียงสั้น This ใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้แต่มีเพียงแค่อย่างเดียว That ใช้กับสิ่งที่อยู่ไกลแล้วก็มีเพียงอย่างเดียวเหมือนกัน These ออกเสียงยาวๆนะคะ These สั้นๆหน่อยค่ะ ใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้แต่มีสองสิ่งขึ้นไป Those Those ออกเสียงยาวเหมือนกันค่ะ แต่ว่าใช้กับสิ่งที่อยู่ไกลแล้วก็มีจำนวนสองชิ้นขึ้นไป ข้อสำคัญคือเมื่อสิ่งนั้นมีหลายอย่างเราจะต้องเติม s ที่หลังคำนามด้วยนะคะ Homework ให้ทำใน worksheet ที่คุณครูได้แจกไปพร้อมระบายสีให้สวยงาม และแบบทดสอบใน Google Form ที่คุณครูส่งให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ See you next time. Bye bye.